สวัสดีครับ ช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงหาสินค้าไทยที่ขายดีนะครับ หรือไม่น่าขายบน Amazon นะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมก็ได้ keyword อีกอันนึงเลย ก็คือจากคำว่าไทยนะ ผมเจอคำว่ามวยไทย ถูกไหมซึ่งเราก็คิดว่ามวยไทยเนี่ยฝรั่งต้อง want แน่ๆนะฮะ ก็เลยเอามวยไทยเนี่ยนะครับมา search ในเครื่องมือ Jungle Scout Keyword ซึ่งจะสามารถบอกความต้องการของคน Amazon ได้นะครับคำว่ามวยไทยเนี่ยในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับบน Amazon เนี่ยมีคน search ประมาณ สองพันสองร้อย เอา keyword มวยไทย เราจะดูแนวโน้มก่อนดีกว่านะครับ เราจะไปที่ Google Keyword Planner ก่อนนะครับอ้าวแล้วทำไมผมไปเด้งอ่ะโอเคนะครับคำว่ามวยไทยนะครับดูว่าตลาดมวยไทยมันมันจะรวมหมดเลยนะ ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับมวยไทยนะครับ แต่ลองไปดูที่อ่ะ Keyword Planner ก่อนนะครับ กราฟ Google ว่าในในสหรัฐอเมริกาเนี่ย Google สี่ ปีย้อนหลังนะครับธุรกิจมวยไทยที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงโควิดนะฮะช่วงหนึ่งนะครับตกไปเหมือนกันนะครับ แต่พอพ้นโควิดกลับมานะฮะคือผมว่าเขาคงไม่มาอ่ะคนที่ไปเล่นมวยไทยเนี่ยเขาคงคิดว่าสุขภาพแข็งแรงดีโควิดมีผลกระทบบ้างนะครับในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาแต่หลังจากนั้นนะฮะมันก็สถานการณ์กลับมาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือ keyword มวยไทยนะฮะค้นหา peak สุดถึงประมาณ สองแสนสี่หมื่น เกือบเกือบ สองแสนห้าหมื่น เลยนะครับ จากการดูย้อนหลังเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ แล้วก็มี keyword อื่น เช่น คนอาจจะสนใจ Martial Art Martial Art Training นะครับ นี่คือสิ่งที่คนสนใจในธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวกับมวยไทยนี้ก็บน Amazon ก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับ แต่เราจะไปดูว่าแล้วขายดีจริงไหมนะฮะ อ่า ก็คือการดู ranking หรือว่าดูด้วยเครื่องมือ Jungle Scout Extension นะครับ ดู rank ไปเลยแล้วก็ดูยอดขายแต่ละวันนะครับ แต่เราดูคำว่ามวยไทยก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกไปที่ keyword ที่ top ต่อมานอกจากมวยไทยนะครับ ranking อยู่ในโหมด spot นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ มีหลุด แปดหมื่น หน่อย แต่ว่าไม่ได้ขนาด peak มากนะครับคำว่ามวยไทยนะ มีหลุดแสนนิดหน่อย แต่ถ้าดูแล้วโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ มีหลุดบ้างอย่าไปซีเรียสมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้แล้วก็ยอดขายรายวันนะครับ สิบแปด สาม ออเดอร์ แปด ออเดอร์ สิบ ออเดอร์ต่อวันนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทำเงินก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้เรื่อยๆนะฮะนี่คือ keyword มวยไทยก่อน แต่ว่าดูครับ พอเราเจาะลึกคำว่ามวยไทยฮะ มวยไทยนี่มีคนหา สองพัน นะครับอ่าอ๋อ นี่ผมไปกดโดนไอ้นี่ มันต้องไปกดเรียงใหม่นะครับ จะได้เรียงจากมากไปน้อยนะฮะ แต่คำว่านี่ครับ kickboxing bag แต่นี้น้ำหนักไปเกินนะฮะ แต่ผมเจอคำนี้ที่น่าสนใจครับ มวยไทย short ก็คือกางเกงมวยไทย ซึ่งมีคนค้นหามากกว่ามวยไทย ดูดิ เห็นไหม นี่หลากหลายแนวเลยฮะ Fairtex ก็มีนะฮะ และนี่ลายกางเกงญี่ปุ่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราขายดีไม่ดีไปดูที่ ranking นะฮะ มวยไทยแต่เป็นลายญี่ปุ่น rank ดีไหม เดี๋ยวลองมาโหลดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ search ด้วย Jungle Scout Extension นะครับ นี่ก็ออกแนวญี่ปุ่นนะ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ถือถือว่าขายดีเลยนะ อ๋อ แล้วนี่กางเกงมันมวยไทยตรงไหนแล้วเนี่ย นี่มันกางเกง athletic กางเกงวิ่งนะฮะ แต่มาเล่น keyword มวยไทยนะครับ ที่สองหมื่นเจ็ดพันตัวนี้ก็ขายดีอยู่นะ นี่ มาเป็น tiger นะฮะ แต่ตัวนี้ rank แสน เห็นไหมบางทีเราคิดว่า work แต่พอดู rank อย่างเงี้ย เราจะไม่เอายี่ห้อนี้ขายแบบดีไซน์แบบนี้เลย อ๋อ Fairtex ก็ยังโอเคอยู่นะอ่านี่หรืออย่างนี้เลย ลายมวยไทยเลยนะฮะ ยี่ห้อทัฟนะ น่าจะเป็นยี่ห้อของเขานะครับ โอ้นี่คิงเลยนะฮะ ยี่ห้อดังของเมืองไทยเลยนะฮะ เก้าหมื่นหกพัน เราดูดีไซน์ก่อนได้นะครับเพื่อนๆ เราดูดีไซน์ว่า rank ตัวไหนขายดี ดีไซน์อย่างเงี้ยห้าหมื่นก็ยังโอเคนะตัวนี้ ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ อืม เห็นไหม อันนี้ Fairtex ก็ไม่มีอะไรมากขายยี่ห้อได้เลยนะฮะ ยี่ห้อ Fairtex แต่เพื่อนๆสามารถคิดแบบนะครับ ถ้าแบบเราสวยผมว่ามันก็ขายได้อยู่นะ นี่สำหรับผู้หญิงนะครับ ดูเป็นผู้หญิงเลยนะฮะ แต่ rank สองแสนแปลว่าไม่ได้ดีมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบกางเกงมวยไทยแบบดู ดู rank ดูยอดขายกันเลยนะครับ จากเครื่องมือ Jungle Scout Extension นะครับ มันจะได้มันจะดูได้เร็วกว่า แล้วก็ยอดขายเห็นเห็นเลยนะครับ อ่ะ rank สองหมื่นเก้าพันนะครับ ตัวนี้ขายได้วันละเก้าออเดอร์ วันละหกออเดอร์ วันละสิบออเดอร์ ตัวนี้วันละห้าสิบแปดออเดอร์เชียวนะฮะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่กางเกงมวยไทย แต่เขามาเล่น keyword มวยไทยนะครับ อืม อ่า มันอาจจะเป็นกางเกงไว้ใส่ในก็ได้นะ อ่ะ ตัวนี้ฮะ วันละยี่สิบสี่ออเดอร์ครับ นี่เป็นยี่ห้อทัฟนะครับ แบบไปดูกันได้นะครับ อ่า rank ตัวที่ โอ้ rank หนึ่งหมื่นนะฮะ แปลว่าขายดีนะครับ ดีมากนะฮะ rank สามหมื่นก็โอเคอยู่วันละหกตัว นี่เห็นไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเราแบบเราจะไปจ้างผลิต ผมแนะนำว่าเราดูดีไซน์นะครับ ทำแบบญี่ปุ่นก็ดีนะ เราดูเมื่อกี้แบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ถือว่า work เลยอย่างเงี้ยวันละสิบหกตัวนะครับ ตัวนี้ขาวๆนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ Boxing Short เนี่ยนะครับ ก็ผมว่าน่ารักน่าลุ้นนะนะฮะ สั่งตัดสั่งเย็บแล้วก็ ลองทำไปดูได้นะฮะสำหรับธุรกิจนี้ใครอยู่วงการนี้ก็รู้จัก connection กางเกงตัดเย็บได้ ผมว่าค่อยๆทำตลาดไปนะครับ มันอยู่ในความสนใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราไปดูหน่อยว่าแล้ว keyword เนี้ย ใน Google นะครับ แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ มวยไทย short แต่แปลกอย่างหนึ่งนะ ใน Google เนี่ยยิ่งยาวบางทีผลการค้นหาจะน้อยลงนะครับ มวยไทย short ไม่รู้น้อยกว่าลงเห็นไหม เมื่อกี้ขึ้น สองแสน กว่า แต่มวยไทย short นะฮะ อยู่ที่ สามหมื่น แต่ สามหมื่น ผมบอกเลยไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะฮะ แล้วก็การเจริญเติบโตของธุรกิจนี้ถือว่า work แล้วไปดู keyword อื่นครับ นี่ ก็ถือว่าขึ้นหมดเลยนะครับ นี่ก็จะมีมวยไทย Apparel Martial Art Short Kickboxing นี่เป็น keyword ที่ลูกค้าค้นหาบน Google นะครับ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ keyword เพิ่มเติมนะครับ ให้เอามวยไทย short นะครับ ไปที่ Jungle Scout Keyword แล้วใส่ตรงนี้ไปเลยครับ เนี่ยตรง Keyword Scout เขาจะหา keyword สัมพันธ์ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขายบน Amazon นะครับ ให้เข้าไปที่ Jungle Scout Keyword Scout นะครับ และถ้าเกิดเราลงขายแล้วเอา keyword ที่เกี่ยวข้องพวกนี้จริงๆผมมองว่านะ อย่างเช่นคำว่า เนี่ยมวยไทย shin guard ไม่ใช่ shin guard ไม่ใช่ มวยไทย glove ไม่ใช่ อันนี้เขา search Fairtex เลยนะฝรั่งรู้จักเลยนะ อ่ามวยไทย pad shin guard ใน kickboxing shin guard shin guard เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า นี่คำนี้ก็ boxing short for men อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำเป็น keyword keyword ผมว่าทำไม่ยากนะสินค้าตัวนี้แล้วก็ความต้องการใช้ได้อยู่แล้ว ผมว่าหาแบบที่ขายดีนะครับ และดีไซน์เช่นออกแนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นจ๋าครับ โอ้ถ้าทำได้นี่ผมว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะนะนะครับ แบบที่เป็นญี่ปุ่นนะ ใช่ไหมที่ rank ดีๆอ่ะนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวญี่ปุ่นนี่ขายได้วันละเก้าตัวเลยนะครับ เดือนหนึ่งขายเกือบสามร้อยตัวนะครับ สร้างยอดขายไป แปดพัน กว่าดอลลาร์นะครับ อืม ขายไม่เยอะนะ แต่ขายตัวละสามสิบเหรียญเก้าร้อยบาทเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้นะฮะ ออกแบบดีไซน์ได้นะครับ ตัวนี้คือแบบญี่ปุ่นเลยนะ กดเข้าไปดูหน่อย เนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เอาลาย เอาแบบออกแบบมาไปหาแบบมานะครับ แล้วก็วาดนะฮะ ถ้าใครมีงานศิลปะหน่อยนะครับแบบวาดเต็มๆตัวลงไปใน กางเกงได้นะ ดีไซน์เนี้ยขายดีนะครับ อ่ะ ก็ถือว่านะครับธุรกิจนี้นะครับในอเมริกานะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือกางเกงมวยไทยครับยังไปได้แล้วก็การเจริญเติบโตของธุรกิจนี้ครับยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับ หากสนใจนะครับ อยากนำกางเกงมวยไทยไปขายบน Amazon นะครับ ผมบอกเลยว่าใครถนัดทำธุรกิจสายกางเกงนะฮะ แล้วจะเล็งเป้าเงี้ย กางเกงมวยไทยผมว่าน่ารักน่ารุ้นเลยนะครับ แล้วก็ทำ keyword ให้ดีนะครับ ถ้าหากคุณรู้ว่าลูกค้าเข้ามา search ด้วย keyword อะไรนะครับ โอกาสขายได้ก็มาตามนั้นเลยนะครับ ขอคั่นนิดนึงนะฮะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay Amazon แล้วก็คอร์สของเรานะครับ เป็นคอร์สแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพนะครับ อ่า แล้วก็มีเรียนแบบจับมือทำตัวตัวนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวตัว จับมือทำดูแลตลอดชีพ แล้วก็โปรโมชั่นมีถึงขนาดการันตีคืนเงินสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรืออีกโปรหนึ่งนะฮะที่เพื่อนๆน่าจะสนใจนะครับ โปรนี้ออกใหม่เลยนะครับ ก็คือผ่อนเงินสด อืมนะครับ ผ่อนเงินสดนะฮะ อ๋อ ราคาผมใส่ผิดนะครับ อันนี้ Amazon จะเป็น เจ็ดพัน เดี๋ยวต้องไปแก้หน่อยนะครับ eBay ผ่อนนะฮะ หกพันห้าร้อย นะครับ สามงวด Amazon เจ็ดพัน สามงวดนะครับ อืม นะฮะ รับเครื่องมือปกตินะฮะ จากราคาพิเศษด้วยนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ แบบผ่อนเงินสดเลยนะฮะ ค่อยๆผ่อนเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาท หรือ สองพัน บาทนะครับ อ่ะ เออ ทำรูปผิด เดี๋ยวต้องไปแก้กราฟิกหน่อยนะครับ ติดต่อได้นะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาคุยได้ หรือไปที่หน้าเว็บนะครับ คลิกเพิ่มเพื่อน แล้วก็ดูรีวิว เพื่อนๆสัมภาษณ์ได้นะครับ อ่ะ สำหรับธุรกิจนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าสนใจ ถ้าหากใครลงทุนทำเป็นกางเกงได้นะ ผมว่า work มากนะครับ ล็อตแรกอาจจะไม่ค่อยคุ้มทุนหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันเริ่มขายได้เนี่ย คุณผลิตเพิ่มเนี่ย สมมติผมมองว่ามันมันง่ายละนะครับ ธุรกิจนี้นะฮะ แต่ว่าเราควรจะดูแบบนะฮะ แบบอีกการการสินค้าประเภทนี้เราต้องดูแบบนะฮะ แบบไหนที่ขายดีนะครับ วิเคราะห์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แบบไหนขายไม่ดีแล้วก็ไม่ยุ่งนะฮะ เราเลือกแบบที่ขายดีแล้วเราก็มาทำแบบใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ ผมว่ามันน่าจะ work ทำไมคลิปนี้ผมพูดตะกุกตะกักก็ไม่รู้นะฮะ แต่บอกเลยว่ามวยไทย short นะครับ เป็น keyword ที่น่าสนใจพอสมควรสำหรับสินค้าไทยที่ขายบน Amazon เลยครับ อ่ะ ขอโทษด้วยนะฮะ มีพูดตะกุกตะกักแต่ผมก็ไม่ทำใหม่แล้วนะฮะ เอาเป็นยาวๆไปแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องของ oatonline YouTube ง่ายๆนะครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe กดกระดิ่งติดตามเรานะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ติดตามเราได้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ